สวัสดีค่ะ สาวน้อยหัวหลิน ตื่นอาบน้ำได้แล้วลูก มายเมฟอาบน้ำได้แล้วค่ะ เมื่อคืนหนูนอนกับใครนะ เมื่อคืนมามินอนสบายตังเลยกับป๊าปีเนี่ย เมื่อคืนนอนกับป้าป้านะคะป้านุ่มมาเลี้ยงให้เมื่อคืนนี้นอนกับป้าสองคน ป้านุ่มบอกว่าจะให้ป๊าปีกับมามีนอนหลับสบายเลย ได้พักผ่อนเต็มคืนเลย วันนี้ป้านุ่มก็จะไปอาบน้ำให้หนูนะคะ อาบน้ำสบายสบายตื่นได้แล้ว ตอนนี้เก้าโมงจะสิบโมงแล้วนะคะ น้องตื่นหลายรอบแล้วก็มานอนตอนเช้าอีกทีหนึ่ง ตื่นได้แล้วค่ะหนูค่ะ โอ้ ไหลลงไหลลงคุณนะ อืม ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
จับถอดเสื้อผ้าเลยนี่
อืม
จับถอดเสื้อผ้าเลยนี่โอ้ยแขนอันตันเลยนี่แขนอันตันเลยเนี่ย
หนูกินเก่งค่ะ
แขนอันตันเลย
ชัยโย มามีกินต้มชัยโยบ่อยใช่ไหมลูกหนูก็เลยชัยโยใช่ไหม เอ้ยหุ่นนะกินหลายหลายเพิ่น กินเดอะแดะเลย กินเดอะตังเลย วันนี้มันเขาห่อกับว่าได้เอาเอามือใส่เลยอาบน้ำ เพิ่นเศร้าเนาะ
ช่าง หมักช่างช่าง
ไปอาบน้ำมาดูไป ปาปี้ก็หลับอยู่นะคะปาปี้ อืมปาปี้หลับอยู่คุณพี่น้องคุณนะ <laughs> นอนสบายหลาย ไปเลย
แม่ก็จอก ไม่จอง
เออพี่มักไปดมน้องอาชีดมน้องใช่ไหมคะ อืมขวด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  หลับปุ๋ยเลยสระผมสองรอบนะป้านุ่มนะ อืม โอ้สบายตังเลยสบายตังเลยมองหน้าป้านุ่มเลย
อะไรเหรอ มองหน้าหาเรื่องเหรอเนี่ย มองหน้าหาเรื่องกันเหรอ นอนอยู่ดีๆก็เอาหนูมาอาบน้ำใช่ไหม
อืม มันไม่เปิดไฟอีกก่อน โอ้ย นี่ อาวันอาวันนั่งเฝ้าน้องใช่ไหม ทุกเช้าเวลาเอาเขามาอาบน้ำอาวันกับเด็กๆก็จะมา ดมน้อง นั่งเฝ้าอาชีด้วย
มาจากวัดเสาหลินลิน
มันมาจากวัดเซาหลินเป็นแม่ชีนะลูก พระถังซัมหำ ปะปีมึง มักเรียนดีแล้วพระถังซัมหำ สบายไหมลูก สบายตังเลย เช็ดออกเยอะๆเลย ไม่ได้ทายอาบน้ำให้พี่น้องเบิ่งโดนเลยเด้ ดีวันนี้ป้านมมาอาบให้ได้ถ่ายให้
เอ้ย
ถ่ายโย
ใจโยโหหิว
หัวแรงแรงเลย อาบน้ำอาวันเฝ้าน้องอยู่ค่ะ
ไว้
อาวันเฝ้าน้องดู
ไว้
ว้าว อะอี คงสวย คงสวยมามี เช็ดแล้วค่ะ อาบน้ำเช็ดแล้วค่ะ อืม นมเร็วๆหน่อยน้องหิวนมแล้วค่ะ หิวนมแล้ว ทำลิ้นทำความสะอาดลิ้นก่อนเออนั่นแหละวัดออกมาเลย วัดออกเลย ลิ้นหนูจะได้ไม่เป็นฝ้า จะได้ไม่ขาวแล้วลูกเอาเข้าไปข้างในใน กุกมันเออ ขาวไหม
อืม
ไม่ขาวแล้วเหรอ
ไม่ขาว
ทำเช้าเย็นช่วงนี้ทำแต่ตอนเช้า
ยังลูก
มาทาครีมตัวนี้นะคะ
ทาหน้าค่ะ
ครีมตัวนี้ทาทาตรงที่มันเป็นผื่น
แดงแดง
ผื่นแดงอะตรงคอ
แดงแดงมันเขียนอันตันเลยนะเขียนอันตันเขียนอันตันเขียนอันตัน
เออ
มันเขียวนะ
เออบ่นนั่นน่ะถ้าเป็นเสียงร้องแอ้แอ้นะคือบ่นรำคาญนะ
ชี้บ่นแล้วนะชี้บ่นเหรอ อืมชี้บ่นเหรอ
มาหาหิ่งเลยค่ะ ไม่ไม่บีบก่อนบีบด้วยเออเวลาทำบีบด้วยเออมันก็จะได้ออกเออนั่นแหละ
โอ้ ไหลปวด
บีบแล้วก็เศร้าหะนะ <laughs> ก็ต้องบีบลายโดนนะ มาหาหิ่งด้วยค่ะ
ภาพหนาไป
ค่ะ ไม่ต้องทาแป้ง ทาแต่ครีมดังดึงดังด้วย
อ่ะดึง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 
อืม
ดึงดึงดึง
อืมทำงั้นแหละ แอบคอมัน
อันนี้ไม่ทาใช่ไหม
จ้าเอ
ทาไหมเนี่ย
ค่ะ
แป้ง
ไม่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 ทาหรอก
ไม่แดงไหม
เราแดงก็ทา
ต้องแดงไหม พูดอะไร
มันจะตี
จะฟอดเนี่ย
แม่นมจะเปียหนูได้กินขนมเปี๊ยะแม่นมเปียหนูเลย
แขนอันตันอยู่
อืม
กินนมเก่งหลายพี่น้องเอ้ย
นมเก่งอะไรแม่นมบอกจนได้ให้เศร้าไม่อยากให้กินเยอะหรอกกลัวอ้วกแตก อ้วกแตง อืมอืมป้ายครีมในหนาเพิ่น
เป็นคนผิวบางคักแน่
ผิวบาง
อีหนู อีหนู
ชีมา
อีหนูผิวบางอีหนูผิวบาง
ทาแบบนั้นแหละแล้วมันก็ลบออกเอง
อืมเต็มหัวเลย
แป๊บเดียวก็หายเป็นยาพิเศษ
<laughs>
เต็มหัว
แต่นี่มันมันขึ้นบ่มีเด้
อืมนั่นขึ้นมามีน่ะตื่นเช้ามาสิมี งานอันของสมิเฮียใส่หัวอยู่พี่น้อง
หลงป้งหลงป้งเลย
ใส่นี่เลยนะป้านุ่ม โบสวยๆหัวหลินหลิน
โบตีตมปูโบตีตมปูใส่กับเสื้อสีชมพูเหรอลูก
อืม หิวแล้วหิวแล้วค่ะ
จุงจุง
หิวแล้วค่ะ ไอ้ ฮะเอ โอ้วันนี้หนูเป็นสีชมพูตังเลยเอาตั้งทำโบตั้งตั้งสิ โบตั้งบิดบิดให้มันตั้งตั้งเออมันตั้งตั้ง เออโบอย่างคือมันในเทไหนดูสิ
ดึงดึง
ตาอี ของตัวไป อาบน้ำเสร็จแล้วปะปียังไม่ตื่นเลยเลยหรอก ไม่ตื่นเลย
อืม
แม่งไหนคือนอนเจ็บแท้
อืม
เมื่อย <laughs> เออปะปีเนอะปะปีก็ลุกอาบน้ำ มีมีมีคนเอาลูกให้เพิ่นเพิ่นนอนเปรตเปรตเลยปะปี ให้หนึ่งวันใช่ไหม อนุมาช่วยหนึ่งวัน
เอ้า
เอา ไอไอ
ไอ้แต่เป็นละ
มันมีใส่ตั้งหกออนแล้วน่ะ
เฮ็ดมา นมเย็น
อืมนุ่มเย็นใส่ตู้เย็นไว้ อ้าวเขาสะอึก
เฮ็ดหน้าแย่บ่นะ
อืมให้หายสะอึกก่อนค่อยกินไหมล่ะ อืมนมเย็นใช่ไหมลูก นมเย็นนมเย็น อืม เฮ้ยสะออนโบมันเด้เนาะ ป้าป้าชอบโบหนูมากเลย บอกหนูมีหลายสีนะคะป้าหนูมีตั้งนึกว่าสิบสองสีผุดละ ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
ป่ะ
ได้ไหมคะเห็นแล้วใช่ไหม หนูเห็นแล้วใช่ไหมคะ หนูมองเห็นแล้วใช่ไหมอยู่กับอยู่กับป้านุ่มดื้อหรือเปล่าเมื่อคืนนี่น่ะ
อืม
ดื้อให้ป้านุ่มหรือเปล่า
อึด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 เดี๋ยว
นอนไม่หลับไม่สนิทเลย อึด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 ตลอดเลยแม่นบอจักหน่อยมันสิเศร้าบ่หึ จักเดือนเศร้าหึ
เช้า อืม สามเดือน
อืม
อีดอมเห็นปะ อีดอมก็เอาง่ายตอน
เดี๋ยวมันเลี้ยวนำ <laughs> เห็นแล้วแม่นว่าหรอ อีกหน่อยก็หัววะวะใส่พี่น้องละหยอกกะสิหัวยิ้มเปยเปยเลย นี่ กินนมแล้วก็จะนอนต่อใช่ไหมคะ นั่งกินทั้งสะอึก วันนี้ป้านุ่มมีงานตอนบ่ายป้านุ่มก็เลยมาเลี้ยงหนูตอนกลางคืนก็เลยอยู่ได้นะคะตอนเช้าเดี๋ยวป้านุ่มก็กลับป้านุ่มกินข้าวก่อนป้านุ่มก็กลับป้านุ่มจะมาหาใหม่ อืม โอ้
ข้างอึดอึด
ข้างหลาย
อึดอึดอยู่
เมื่อเช้าก็กินไปสี่ออนแล้วใช่ไหมสองชั่วโมงที่แล้วน่ะ
ใช่ กินตำบักหลาย
กินเยอะมากเลยหนูน่ะ ท้องจนบี้ออกข้างๆพนมว่า
หนอขาเขาเนี่ยเป็นแขนอันตันเนี่ยนะแขนอันตันเนี่ย
อือหือ แข็งแข็งจีเปียปีเปียปีเปียปีเปียเลย จีเปียมั่งเลยนี่ อืมเอ้า สะอึกเอาเนื้อเอาหนัง ป้าป้านานาบอกหนูสะอึกเอาเนื้อเอาหนังใช่ไหมลูก อืม อืมบูคืออลังการงานสร้างแท้ละลูก อ่ะโอเคหนูขอตัวกินนมนอนก่อนนะคะป้าป้านานาค่ะเดี๋ยวหนูมาอัปเดตน้องใหม่ค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย